ปีงบประมาณ หกเจ็ด เป็นต้นไปจะนำร่องให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาล อบต.สามารถจัดซื้อวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เอง เพิ่มเติมจากที่ส่วนกลางจัดสรรให้นะครับ เพื่อเติมเต็มให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความต้องการนะครับ โดยที่ประชุมคณะกรรมการวัคซีนแห่งชาติล่าสุดได้อนุมัติกรอบในการให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดหาวัคซีนไข้หวัดใหญ่ได้เอง ด้วยระบบวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ตามระเบียบกรมบัญชีกลาง แต่ต้องได้รับความเห็นชอบจากกรมควบคุมโรคนะครับ โดยท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวว่าโดยทั่วไปเนี่ยกรมควบคุมโรคและสปสช.จะจัดซื้อทุกปีรวม สี่จุดหก ล้านโดส ก็ยังคงจัดซื้อและให้บริการในภาพรวมเหมือนเดิม เพื่อให้บริการช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเสี่ยงตามแผนระดับชาติ แต่ว่าท้องถิ่นบางพื้นที่อาจมีกลุ่มเสี่ยงที่นอกเหนือจากกลุ่มเสี่ยงที่ตั้งไว้ ก็จะเป็นส่วนเพิ่มที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลอบต.ต่างๆ สามารถจัดซื้อเสริมได้เองนะครับ โดยจะเริ่มนำร่องบางพื้นที่ก่อนในปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด นี้เป็นต้นไป ก็คือเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม หกหก นี้เป็นต้นไปครับ